เอาไปเปลี่ยนคนเล่นเลยเปลี่ยนคนเล่นเลย
ไอ้หน่อยหน่อย
มึงเล่นคนเดียวแบ่งหุ่นมดเล่นเหมือน
เอามาครับให้ยิง
เอาง่ายเอาแว่ง คนแต่ นี่เล่นกันที่มันสว่างแล้ว
ตายมอดบะ
ติดดาวน่ะยิงไปเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยมีสูตรรถมึงเอาอ่ะ
ไหนเนี่ย
กงเขา
ได้ยัง
กง กงไปเลย
มานี่มานี่มานี่เลยโก้งไปเลย
โกงไป
บรรดาละ
ว่า
ไอ้เต้
ว่าว่าใครได้พอ
เกิดเรื่องมันไหมอ่ะ
เฮ้ย
มอดมอดปิดหน้าตากำ
เนี่ยนี่กันตีนะวะได้
บานเท่บานทีเปิดให้
เล่นเดี๋ยวโดน
นี่นี่แม่ง
โอ้
อืม
เปลี่ยนเลย
โจรน่ะโจรเปลี่ยนเลยโจรนี่เปลี่ยนเลย
ไม่อู้ยังเขาได้ยินหมดละบ่าถ้าไปลงเว็บก็นะเว็บยูทูบ
โอ้โอ้เอาก่อนเสียละเปลี่ยนเลย
รถเนี่ย เพีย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 มึงจะไปไหนนะนะ มึงจะไปเอวหาย
บาบาฟิล์มเอาไปลงเว็บเด้อ
แต่ฮะแต่ฮะ
คนกากเล่น จี ที เอ เอาไปลงเว็บเด้อคนกากเล่น
มา
จี ที เอ จ้ะปวดลงเว็บ
เดี๋ยวก่อนทิ้ง
มากะ
พาไหนพี่
มากะ
เดี๋ยวก่อนนะ
คนกากเล่นจี
แล้
ที
แหต่อบอกมานี่
วจะเอาเมมไหนไปลงน่ะ
หมดเสียงไหนเนี่ย
โห
เมมเนี่ยแต่มันลงนั่น แล้วจะเอาลงไปไหน
คนกากเล่นจี ที เอ ปะ แต่จนน่ะนั่นดูหาวะ
เรื่องนี้มันมี
ไหนอ่ะ
เอ็กอะไร
ท่าน ดูหน้าคนกากเราดูสมหน้าคนกากหน่อย
อ่ะเปลี่ยนรถก่อน เปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถก่อนมา
ความต่อไปมัน
อ่ะ
ตรงนี้ ขึ้นเรียบร้อยไปเลยแต่ถอยหลังอยู่อ่ะ โอ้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 คนกากว่ะเฮ้ย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อยู่ไหนมันไง มันถึงเริ่มอีกอ่ะ
ไม่ถึงเดี๋ยวมันกับหัวนี่นี่ นี่เขานี่แล้วลงหัวแล้ว
นี่เหรอ
โอ้โหน่ากระบอกอะ
โอ้
ว่ารถ
งามนั่นเลย
ไหนอ่ะ
มันไง
เออ
เนี่ยเควันนะ เก็บเนี่ย
เก็บแม่มได้ยัง
เก็บที่ได้ด้วย
มันบอกเขาแน่
มันค่าอะ
นี่นะครับคนกว่าจะมาถึงภารกิจจุดหมายภารกิจปลายทางนะครับ
เขาจะหนังบะ
กุลีกำอยู่พี่เราจะนับมึง
ใคร บอกหน่อยแนะนำหน่อยทำยังไงให้มันผ่านภารกิจนี้ครับอุ้ยอ่ะ
อะไรนะ นะ
ขึ้นรถ หักมานี่ไปตัวไหนไปหย่ำมันน่ะ
ไอ้บะมปะ เนี่ยสวมหน้าคนกาก
โอ้
ดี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 
โอ้ยพี่ได้ไปถ่ายแป้นนู่น
ไปไหน แต่ไปไหน
พอเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเนี่ย
สีมูสีมู
จนกัน มาเลยเปลี่ยนหาเลยคิงครับแล้วหาทางที่นี่
อ๋อ มันจะจนนะ
มา เออมันจีโกนดู เปลี่ยนรถเขียงเลยแน่นอนอีมันเมิน
เออ อันปูนี่มันจะแม่นไหนอันเปลี่ยนรถเพียงอ่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้
เออมันจะโจนเลย
พอคนกากเล่นนี่
รถเขียวมันแบบ เออแบบปูนี่มันแบบตาย
ลงเว็บเลยวงลงเว็บเลย
เออนี่ไป <laughs> โจรไหนโจรเปลี่ยนแล้วพี่
นี่ไปหาเนี่ยเออนี่
โอ้โหเดี๋ยวกันโอ้โห
หาทันนัด
โอ้โจรเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันจะตกดูจนตกคุณเปลี่ยนอ่ะ นี่พอคนเซียนเล่นนี่
อืม
เคยเล่นมันเงี้ยต้องเข้าใจ
หนังมาทนัด
ไปแล้วครับไปแล้ว ยกแน่เนาะยกแน่ดู
โอ้
เออไปยกไปยก
นี่ บะฟีนถ่ายคลิปนี้มันเสียวเสียวว่าเสียวหน่อยขยับหน่อย
ยกยกตัวอย่างก็แบบ
เด็กโค
งั้นว่าเสียวหน่อยจันกุ้งไปกุ้งมา
อ๋อ <laughs> มัน
มาเลยตะเกีย
ปิว
ซอยตะเกียนะ เดินเข้าไปเลยเดินเข้าซอยเลยไปดังเหรอปัก
เนี่ยเนาะ
ไปยิง
หน้าซอยนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไปใจมานี่ไง
เลย เด็กขี้เปลี่ยนหนูบ้างเลยนะหนูบ้างมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไงบ่ได้โจรกันเสีย
เดี๋ยวก่อนนะหนูแบ้งเล่นเนี่ยเออ
แค่มันล่ะ
รอรอรถเครื่องมาก่อนหนูแบ้งบอกแบ้งก็จะอันนั้นเหรอ
อยากนะบอก
แค่มันไง
เออมันยากนะบางหัวแบ้งเล่นนะ
ยัง ยังหล่นหรอกฮะจิ๊บจ้อยฮะ
หัวแบ้งเล่นนะ
เออเห็นเล่น
ฮะนี่จิ๊บจ้อยไปซุปไป
ฝั่งเสื้อฝั่งไปยิงอย่างเสื้อ
โอเคยิงเดี๋ยวดูของเจ๊กะพอใจ
แล้วก็จะไปยิงอย่าง
เนี่ยไปบนวะ
ไอ้บน
เหมือนกันนะพ่อ เฮ้ยเฮีย
ใจเป๊ะ
เงินกันฮะป่อเริ่มแพงหน่อย
จะเหมือนนะ
คนเดียวกัน
คิง
ยันปืนเด้อ
จะไปยิงมันนะฝั่งเสื้อ หัวแบงเลยนะ
ไหมเล่นได้แม่ง
บานี่บานี่หัวละ
เดี๋ยวก่อนจะไปยิง
หมดกำก้องงำ
กำมาเฮ้ย
รอรอมูมัน
ห้ามือ
บันนี้มูนี่จะขัดขืน
กำแน่นๆห้ามือมึงขยับ
โคตรไปรอบอกแบงมันนะ
ไหนใครขอเล่นให้ขอเล่นมา
รอรอก่อนคิงต้องขึ้นรถเครื่องมัน
โอ้
แค่กระลิงอ่ะ
รอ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 
ล้างล้างล้าง
พี่มา
มาเลยมาปล่อยปล่อย
ระเบิด
เดี๋ยวพอบาลายพุ่นด้วยเด้อ
เดี๋ยวก่อนมันจะมาแหมเมิน
กระจอก
กระจอกเนี่ยแกตะลิงมาได้
รถตู้ถอยมา
ยังยัง
<laughs>
จำโลกนี้
ทางมันนะ พอได้หลังเลย มันนะ
นั่นแน่
ย่ำระเบิดเดียวเลย
ยิงพอ
มันหลอดหมดพอเลย น่าหลอดหนึ่งคน หนึ่งคนอ่ะ
ตายก็
ยิง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นรถเครื่องนี่นะ
ลง เอาปืนยิงเนาะบาร์มานี่ก่อนเด้อ
เออ
เพราะว่ารถเขียว
เข้าใจเข้าใจบังคับ
มันมีคน เนี่ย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 เอารถจัง
เดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวรถเครื่องท่านเข้าใจลงไปเข้าใจลงไปอย่าไปลงตามคันไดไงกระโดดลงไปเลยเข้าใจเข้าใจ
เปลี่ยนปืนลงไปเปลี่ยนปืน
เจ๊อะ
เอียกะ
อืดอะ
มันนี่อืดอะตายฮี
จะไปตาม ตัวรถเครื่องมัน
นี่นี่โอ้โห
ไปก่อนไปก่อน
ไปตัวแกไป เอ็งจะได้ยิงเอง
เหลืองนะ
นี่ตรงนี้
อายุลายอะนะ
อ๋อ
เฮ้ย
อืม
ฟิล์มฟิล์ม
โอ้โหไอ้เหี้ย
เข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นรถเครื่อง
ฟิล์มไข่ยูไลนี่
แหม่ฮะเข้าใจ
แค่ ทิ้งกับโป้งได้
ภารกิจจบ หมด
แล้ว
ภารกิจจบอ่ะ
มานี่นี่
เออภารกิจจบอ่ะ
ไป
เอาเล่นหนังอื่นดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวก่อน
ม่วนมะ
เล่นเล่นอื่นดีกว่า